เพราะมียักษ์ตนหนึ่ง ชื่อตำนานพระอาฬาวกยักษ์ ในอดีตกาลเมืองอาฬวีคือดินแดนที่ผู้คนหวาดกลัว เพราะมียักษ์ตนหนึ่ง ชื่ออาฬวกะ มันฆ่าคนวันละหนึ่งคน เพื่อเซ่นไหว้ตามพิธีกรรมโหดเหี้ยมที่มันเชื่อจนวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จไปยังเมืองนั้นเพียงลำพัง ยักษ์เห็นพระองค์ก็โกรธ ไปซะ นี่ไม่ใช่ที่ของนักบวช มันใช้ฤทธิ์ขับไล่พระองค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่พระพุทธเจ้าไม่หวั่น ไม่โกรธ และไม่หนี เมื่อยักษ์หยุด พระองค์จึงเทศนาตอบคำถามธรรมะ สิบสี่ ข้อ อย่างลึกซึ้ง แยบคาย และเปี่ยมด้วยเมตตา ยักษ์ที่เคยดุร้ายเริ่มนิ่ง ใจที่เคยแข็งกลับอ่อนลง มันถามว่า คนดีควรอยู่ที่ใด พระองค์ตอบว่าผู้มีธรรมอยู่ที่ไหน ที่นั่นคือบ้านของเขา ยักษ์ถึงกับน้ำตาไหล และกราบขอบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า แม้จะเคยฆ่าคนมานับไม่ถ้วน แต่หัวใจที่ได้รับแสงแห่งธรรม ก็ยังมีวันเปลี่ยนเป็นแสงแห่งเมตตาได้ ธรรมะแท้ไม่เคยทิ้งใคร นี่คือตำนานยักษ์ที่ธรรมะเปลี่ยนชีวิต และยังมีเรื่องราวอีกมาก ที่ธรรมะแปรเปลี่ยนนักฆ่าเป็นนักบวช กดติดตามไว้แล้วพบกันเรื่องหน้า